สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธี การบำรุงรักษารถจักรยานยนต์ก่อนเดินทางไกล ก็จะมี เช็คระบบ น้ำมัน ระบบไฟ ระบบเบรก โซ่ ยางว่า มีประสิทธิภาพไหมว่ายังใช้ได้ไหมก่อนเราเดินทางครับ ต่อไปเราก็จะมาเช็คระบบน้ำมัน น้ำมันเครื่อง พวกโซ่ พวกลมยางกันนะครับ ครับ น้ำมันเราก็จะเติมไว้เต็มถัง โดยขีดจะอยู่ฝั่งขวาครับ แล้วก็เราก็จะมา เช็คน้ำมันเครื่องกันครับ แล้วก็จะเอาผ้าเช็ดก่อน แล้วก็ ให้น้ำมันอยู่ระหว่างขีดล่างกับขีดบนนี้นะครับ เป็นปริมาณที่เหมาะสมครับ น้ำมันเครื่องนะครับเป็น สิ่งที่สำคัญมากๆครับ อยู่ใน เกณฑ์ที่ดีครับ ครับ ครับ อันดับต่อไปก็จะมาเช็คลมยางว่าสามารถใช้งานได้ไหม โดยเราจะ ใช้บีบเอาก็ได้ หรือใช้เครื่องมือพิเศษวัดเอาก็ได้ครับ โดยประมาณ จะใช้อยู่ที่ สามสิบสอง พี เอส ไอ ครับ ทั้งข้างหน้าและข้างหลังครับ ครับ ต่อไปเราก็จะทำการขัดผ้าเบรกหน้านะครับ เพื่อที่ จะเพิ่มประสิทธิภาพในการเบรกนะครับ โดยเราจะใช้บล็อกเบอร์สิบสองนะที่ ทำการถอดนะครับ เราก็จะคลายสลัก ล็อกผ้าเบรกไว้ด้วยนะครับ ใช้บล็อกเบอร์แปดครับ เข้าเข้ามาหน่อยเถอะ เข้ามาแล้ว นี่เป็นสลัก ล็อกผ้าเบรก แล้วก็จะใช้กระดาษทรายขัดนะครับ เพื่อให้มันเกิดผิวหยาบ แล้วก็ มันจะได้เบรก เต็มประสิทธิภาพครับ ถ้าเราไม่ขัด มันก็ผิวผิวมันจะเรียบ มันก็ จะเบรกไม่ค่อยอยู่เหมือนกันนะครับ ประมาณนี้ครับ แล้วก็จะใส่คืนนะครับ เรา หรือจะขัดเยอะกว่านี้ก็ได้ครับ เพราะว่าอันนี้ขัดเยอะไม่ได้ มันใกล้หมดแล้วด้วยครับ ก็จะประกอบคืนเหมือนเดิมครับ ใส่สลักล็อกผ้าเบรกนะครับ ใส่เหมือนเดิมครับ แล้วใช้บล็อกเบอร์แปดขันครับ นี่ครับ เราใส่คืนได้เลยครับ บล็อกเบอร์แปดค่อยขันแน่นตอนที่เราใส่เบอร์สิบสองแล้วก็ได้ครับ เราใส่น็อตเบอร์สิบสองนะครับ น็อตทุกตัวเราต้องใช้มือขันก่อนครับ ถ้าเราใช้บล็อกขันเลย มันก็จะเกิดการปีนเกลียวได้นะครับ ขันไป ให้มันเข้าได้ประมาณสักสองสามเกลียวแล้วเราใช้บล็อกได้เลยครับ ขันตึงมือก่อน แล้วค่อยขันตัวนี้ แล้วค่อยไล่ขันให้แน่นอีกทีหนึ่งครับ ครับ แล้วขัน บล็อกเบอร์แปดสลักล็อกผ้าเบรก ครับ ก็จะประมาณนี้ ต่อไปเราก็จะมาเช็คผ้าเบรกหลังนะครับ โดยเราที่อันดับแรกเราจะกดว่ามันมีระยะกดเยอะไหม อันนี้ก็ ยังใช้ได้ครับ จุดสังเกตว่าผ้าเบรกเราหมดหรือยัง เราก็จะสังเกตตรงนี้นะครับ ถ้าเรา ถ้าเราเบรกไปแล้ว มาร์กตรงนี้ตรงกัน แสดงว่าผ้าเบรกของเราเริ่มหมดแล้วนะครับ อันนี้ยังพอมีอยู่ครับ ยังพอเบรกได้อยู่ครับ ครับ ก็ประมาณนี้ครับ ก็จะมีประมาณนี้ครับ การบำรุงรักษารถจักรยานยนต์ การขับขี่บนท้องถนน แล้วก็ต้องสวมใส่หมวกกันน็อกทุกครั้งก่อน ที่เราจะเดินทางเพื่อความปลอดภัยของเราเองนะครับ ก็ ประมาณนี้ครับ